โอเค สวัสดีครับ อยู่กับ anime HIME ช่วง Data Character กันดั้มกันนะครับผม ในครั้งนี้เราก็จะอยู่กับ Mobile Suit ของจักรวาล UC อย่างตัวของกันดั้ม06 หรือว่ากันดั้มมัดร็อกนั่นเองครับ หุ่นตัวนี้เนี่ยเราเคยมีการทำประวัติคร่าวๆ ในตอนที่เราเล่นเกม GBO ใหม่ๆเลยเนาะ ซึ่งนั่นโอเคผ่านไป ในครั้งนี้ก็จะเป็นประวัติเต็มของตัวเครื่องเลยก็แล้วกัน กันดั้มมัดล็อกนั้นจะเป็นเครื่องที่มีการปรากฏตัวอยู่ในปี UC 0079 หรือว่าช่วงสงคราม 1 ปีนั่นเองครับ โดยตัวของมันนั้นจะอยู่ในตัวของ MSV ก่อน แล้วค่อยมามีเนื้อเรื่องในเกมกับมังงะในบท Zeonic Front เนื้อเรื่องบทนี้จะเป็นการเล่ามุมมองของฝั่งซีออนนะครับ ซึ่งทำให้กันดั้มมัดล็อกเนี่ยจะกลายเป็นตัวร้ายของภาคนี้นั่นเอง กันดั้มมัดล็อกนั้นจะเป็นกันดั้มเครื่องที่ 6 ในตระกูล RX-78 โดยจะถูกสร้างขึ้นมาจากข้อมูลการรบจริงของเครื่องที่ 2 หรือว่ากันดั้มของอามูโรนั่นเองครับ ข้อมูลในการรบจริงของอามูโรในช่วงเริ่มต้นของตัวเนื้อเรื่องนั้น ถูกนำมาพัฒนาต่อจนกลายเป็นกันดั้มมัดล็อก เครื่องนี้จะได้รับการอัปเกรดให้มีพลังอำนาจในการยิงที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น ให้มันดูล้ำกว่าเครื่องของอามูโรครับ เครื่องของอามูโรเนี่ยเป็นเครื่องกลางๆ เอาไปฟันดาบก็ได้ เอาไปยิงก็ได้ ส่วนเครื่องนี้เนี่ยจะเพิ่มอำนาจในการยิง ก็คือเพิ่มความสามารถในการโจมตีระยะไกลให้กับมันนั่นเอง แล้วก็ยังจะกลบจุดอ่อนของเครื่องอามูโรด้วย ในตัวของเครื่องอามูโรเนี่ยมันจะมีจุดอ่อนเรื่องพลังงานของตัวอาวุธปืนครับ อาวุธ beam เนี่ยในตอนที่ใช้งานมันจะกินพลังงานของตัวเครื่องเป็นอย่างมาก และถ้าเกิดว่าพลังงานไม่เพียงพอก็จะไม่สามารถใช้งานอาวุธ beam ได้ ตัวของเครื่องมัดล็อกนั้นก็จะมีการแก้ปัญหาในจุดนี้ โดยเพิ่มอาวุธปืนเข้าไปและอาวุธปืนทุกชิ้นของมันเป็นอาวุธกระสุนหมดเลย จะไม่มีการใช้พลังงานของเครื่องส่งไปที่อาวุธ นี่จะเป็นการแก้จุดอ่อนอย่างแรกนะครับ ต่อไปคือจุดอ่อนอย่างที่2ครับ นั่นก็คือเกราะนั่นเอง ตัวของเครื่องอามูโรเนี่ยเกราะมันธรรมดาเป็นอย่างมากเลย ในตัวของมัดล็อกนั้นจะมีการแก้ปัญหาในจุดนี้ โดยการเสริมเกราะให้กับมันครับ เกราะอก เกราะไหล่ของ Mobile Suit ทั้งสองข้างมีการเสริมให้กับมันเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่ง แต่ว่าการที่เสริมเกราะให้กับมันเนี่ยทำให้น้ำหนักของตัว Mobile Suit มันเพิ่มมากยิ่งขึ้น โดยตัวของเครื่องอามูโรเนี่ยมันจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 43 ตัน ในขณะที่มัดล็อกจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 47 ตัน นี่เป็นน้ำหนักของตัวเครื่องเปล่าๆนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการติดอุปกรณ์ติดเกราะทุกอย่างเข้าไปแล้ว เครื่องของอามูโรจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 60 ตัน ในขณะที่ตัวนี้จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 84 ตันครับ น้ำหนักเยอะกว่าเป็นอย่างมากเลย ถึงแม้น้ำหนักของ Mobile Suit จะเพิ่มขึ้น ความเร็วและความคล่องตัวของมันแทบจะไม่ได้ตกลงเลยนะครับ เพราะมีการคิดไว้แล้วว่าถ้ามันใส่เกราะเข้าไปเนี่ยน้ำหนักต้องเพิ่มขึ้นแน่นอน ความคล่องตัวของมันต้องตกแน่นอน งั้นเราต้องมีการแก้ปัญหาในจุดนี้ โดยการแก้ปัญหาก็คือใส่ thruster ให้มันเพิ่มครับ backpack ด้านหลังของ Mobile Suit จะเป็นการใช้ backpack ตัวใหม่ที่มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม แล้วยังมี thruster เป็น 4 ตัวนะครับ ของอโมโลมี thruster 2 ตัวนะครับเกราะไหล่ทั้งสองข้าง ขาทั้งสองข้าง และก้นของ Mobile Suit ก็มีการเพิ่ม thruster เข้าไปด้วยเช่นเดียวกันครับ ความเร็วความคล่องตัวแทบจะไม่ได้ตกลงเลย จากการที่เพิ่มจำนวน thruster ขึ้นทำให้ตัวเครื่องนั้นกินพลังงานเป็นอย่างมาก ก็มีการปรับแก้อีกเช่นเดียวกันครับ โดยเครื่องกำเนิดปฏิกรณ์พลังงานของตัวเครื่อง มีการใช้งานตัวใหม่ ซึ่งสามารถจ่ายไฟได้ถึง 1,480 กิโลวัตต์ แล้วตัวของ Mobile Suit ไม่ได้มีการโอนพลังงานไปใส่อาวุธ beam กลายเป็นว่าพลังงานของตัวเครื่องถูกส่งให้กับระบบขับเคลื่อนทั้งหมด จากการที่เครื่องนี้เพิ่มอำนาจในการยิงนะครับ ตัวของเซ็นเซอร์เรดาร์ของเครื่องก็ไกลขึ้นด้วย เช่นเดียวกัน อาวุธของตัว Mobile Suit ก็ได้รับการอัปเกรด เราก็มาดูอาวุธของตัวเครื่องกันเลย อาวุธแรกยังคงเป็นของเดิมนะครับวอลเคนที่ส่วนหัว 60 มม อาวุธที่ 2 beam saber ติดตั้งไว้ที่backpack ด้านหลังของตัว Mobile Suit 2 เล่มเช่นเดิมครับ อาวุธที่ 3 จะเป็นของใหม่ที่เพิ่มเข้ามาก็คือปืน cannon 300 มม ปืน cannon 300 มม นี้แล้วแต่เวอร์ชันนะครับ ในเวอร์ชันดั้งเดิมอย่าง MSV เนี่ยมีการกำหนดชัดเจนว่านี่มันเป็นปืนกระสุนที่มีต้นแบบมาจากตัวของ Gun Cannon นั่นเองครับ คือเอาปืน Gun Cannon นั่นแหละมาทำการปรับแต่งนิดหน่อย แล้วเอามายัดเข้าสู่ตัวของ Mudrock นั่นเอง แต่ถ้าว่าในตัวของฉบับ Zeonic Front ที่กลายเป็นตัวของเกมกับมังงะเนี่ยได้มีการบอกว่าแรกเริ่มของการพัฒนาตัวของอาวุธนี้มันเป็นอาวุธ beam นะครับ ก็คือจะเป็น beam cannon แบบเดียวกับตัวของ Gun Cannon 2 นั่นแหละ แต่ถ้าว่ามันเกิดปัญหาเรื่องระบบระบายความร้อนครับ แน่นอนอยู่แล้วในสมัยนั้น ระบบระบายความร้อนเป็นสิ่งที่จำเป็นเป็นอย่างมากเลย ปัญหาด้านการระบายความร้อนยังแก้ไม่ได้นะครับ ก็เลยถอดแนวคิดเรื่องอาวุธ beam แล้วเอาอาวุธกระสุนมาใช้งานแทน ต่อไปจะเป็นอาวุธที่ 3 ก็คือ grenade launcher หรือว่าเครื่องยิง missile มีการติดตั้งไว้ที่แขนทั้งสองข้างของตัว Mobile Suit โดยแขนแต่ละข้างสามารถบรรจุ missile ได้จำนวนทั้งหมด 4 ลูกด้วยกัน รวมกันแล้วก็จะมี missile ทั้งหมด 8 ลูกนั่นเองครับ ต่อไปอาวุธสุดท้าย beam rifle ของ Mudrock ซึ่งถูกพัฒนาขึ้นมาโดยบริษัท Burst Company บริษัทนี้ทำการพัฒนาอาวุธ beam rifle ที่มีการใช้งาน Energy Cap หรือว่า magazine พลังงานนั่นเองครับ อาวุธนี้คือ prototype ของ beam rifle ที่ใช้งาน magazine ซึ่งในตัวของเนื้อเรื่องแล้วเนี่ยอาวุธ magazine นะครับมันจะใช้งานได้อย่างเต็มรูปแบบเลย คือหลังจากจบสงคราม 1 ปีไปแล้วครับ ตัวของ Mudrock เนี่ยมันเป็น prototype ก็จริง ซึ่งอยู่ในระหว่างการพัฒนานะครับในตัวของเนื้อเรื่องเนี่ยยังสร้างไม่เสร็จด้วยซ้ำเลยกลายเป็นว่า beam rifle กระบอกนี้ในตัวของเนื้อเรื่อง Mudrock ไม่เคยนำมาใช้งานเลยนะครับส่วนในเวอร์ชั่นเกมเนี่ยก็จะเห็นว่ามีการเอาตัวปืนมาใช้งานอยู่ แต่ก็ยังไม่ใช่ Energy Cap หรือว่าพลังงาน เป็นการใช้พลังงานของตัวหุ่นไปเลยครับก็เกมมันตีความเป็นแบบนั้นประมาณว่าในเมื่อยังสร้างไม่เสร็จ ก็แปลว่ามันยังไม่ใช่ E-Cap 100% ก็ให้มันเป็นอาวุธพลังงานไปในเวอร์ชันเกม แล้วจากการที่อาวุธนี้ยังสร้างไม่เสร็จ จึงทำให้ในตัวของเนื้อเรื่องเนี่ย Mudrock จะมีการใช้งานอาวุธอื่นที่ไม่ใช่ของเจ้าตัวแทนครับก็คืออาวุธมาตรฐานของกองทัพโลกเลย beam rifle มาตรฐานของกันดั้มกาวไทกันดั้มอมูโรปืนกล machine gun hyper bazooka โล่ก็ยังเอาโล่ของตัวอื่นมาใช้งานเลยครับเพราะว่ามันยังสร้างของมันเองไม่เสร็จนั่นแหละ ในตัวของเนื้อเรื่องเครื่องนี้ถูกสร้างขึ้นที่ฐานจาบุโร แล้วก็วันที่ 30 พฤศจิกายนปี 79 ตัวของทางซีออนได้มาบุกฐานจาบุโรครับเครื่องนี้ก็เลยยังสร้างไม่เสร็จ ยังไม่มีการติดเกาะไหล่ติด thruster และอาวุธของตัว Mobile Suit ก็มีแค่อาวุธที่อยู่กับตัวมันตั้งแต่แรกครับวอลเคน beam saber ปืน cannon และ grenade launcher เท่านั้น ไม่มีการใช้อาวุธ beam กับโล่ นอกเหนือจากตัวกันดั้มที่ไม่พร้อมแล้วนักบินก็ไม่พร้อมเช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากว่าหุ่นเนี่ยมันยังสร้างไม่เสร็จเลยด้วยซ้ำก็เลยยังไม่มีการกำหนดนักบินอย่างเป็นทางการครับเลยกลายว่าในตัวของเนื้อเรื่องเนี่ยจะมีทหารสหพันธ์คนหนึ่งขึ้นไปขับแทนโดยการขับเนี่ยเจ้าตัวก็ไม่ใช่นักบิน Mobile Suit ด้วยนะครับนักบินที่ขึ้นขับก็คือเอกาเป็นพลปืนรถถังซึ่งเขาเนี่ยเชี่ยวชาญในการวางกลยุทธ์เพื่อที่จะกำจัด Mobile Suit ด้วยรถถังนั่นเองครับคือกูเซียนมากเลยถ้าจะเอารถถังไปยิงหุ่นเนี่ยขอให้บอกกูกูเทพสุดๆแต่กองทัพซีออนที่บุกมามีจำนวนอยู่เยอะครับเขารับมือไม่ไหวอย่างแน่นอนเลยกลายเป็นว่าอยากจะขึ้นขับกันดั้มมัดล็อกซึ่งในตอนที่กำลังจะขึ้นขับเนี่ยก็มีช่างเครื่องมาด่าเลยว่าเฮ้ยไม่ได้หรอกนายขับไม่ได้หรอกมึงไม่ใช่นักบิน Mobile Suit ด้วยซ้ำไม่มีฝีมือเลยแถมยศก็น้อยอีกจะขึ้นขับได้ยังไงไม่มีทางเอกาก็เลยสวนกลับไปว่ามีแผนอื่นที่ดีกว่านี้ไหมถ้าเกิดว่าไม่ได้เอากันดั้มตัวนี้ไปสู้ไม่มีทางชนะอย่างแน่นอนก็เลยต้องขึ้นขับนั่นเองครับซึ่งการขับของเขาเนี่ยเขาเป็นประเภทพวกหลงตัวเองนะมึงมันเป็นตัวร้ายไงมันเป็นประเภทหลงตัวเองคิดว่าตัวเองเก่งครับขึ้นขับหุ่นกูก็ต้องขับหุ่นเก่งเหมือนกันเดี๋ยวแกเป็นเซียนรถถังมาขึ้นขับหุ่นแล้วมึงควรจะเก่งทันทีหรอกไม่ใช่นิวไทสักหน่อยนึงไม่ใช่อโมโรด้วยแถมเป็นตัวร้ายไม่ใช่พวกตัวละครพระเอกสักหน่อยนึงแน่นอนครับในตอนที่เขาขึ้นขับเนี่ยเขาขับไม่เก่งจริงๆเอาตามตัวของเนื้อเรื่องเลยคือขับไม่เก่งที่รอดมาได้เนี่ยด้วยสมรรถนะของตัว Mobile Suit ล้วนๆก็คือกันดั้มเนี่ยพารอดมาได้แต่การที่กันดั้มพารอดมาได้เนี่ยไม่ได้หมายความว่ากันดั้มไม่รับความเสียหายนะครับได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงจนต้องเอามาซ่อมหลังจากจบศึกจาบูโรในตอนที่ทำการซ่อมแซมก็จะพัฒนา Mobile Suit จนเข้าสู่ร่างสมบูรณ์ของมันครับก็คือติดเกาะติดของทุกอย่างเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วหุ่นกลับมาอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมทุกอย่างแล้วก็เอาไปต่อสู้ต่อซึ่งในภารกิจต่อไปก็คือการยึดฐานแคลิฟอร์เนียครับซึ่งทางซีออนเนี่ยได้ยึดฐานแคลิฟอร์เนียเอาไว้แล้วเจ้าตัวก็เลยจะไปยึดคืนก็แค่นั้นในตอนที่ไปยึดฐานแคลิฟอร์เนียแน่นอนอยู่แล้วครับยังขับหุ่นไม่เก่งเหมือนเดิมมัดล็อกพังอีกรอบหนึ่งครับซึ่งการพังในครั้งนี้เนี่ยตัวของช่างเครื่องบอกว่ากูไม่ซ่อมและซ่อมไปก็ไม่คุ้มเสียทั้งเวลาเสียทั้งทรัพยากรแถมเครื่องได้รับความเสียหายมากเกินไปด้วยซ้ำก็แง่แหละนักบินที่ขับไม่เก่งขึ้นไปขับเนี่ยมันก็ต้องมีผลประมาณนี้อยู่แล้วไม่ตายก็ถือว่าบุญแล้วหุ่นรอดออกมาได้ก็บุญแล้วเช่นเดียวกันช่างเครื่องตัดสินใจไม่ซ่อมนะครับแล้วก็ปลดระวางกันดั้มมัดล็อกอย่างเป็นทางการว่าไม่ซ่อมไม่ต้องเอาไปใช้งานเสียพอเลิกจบกันดั้มมัดล็อกเนี่ยมันมีสีตาอยู่3สีเลยนะครับสีตาแรกสุดก็คือฉบับดั้งเดิม MSV ตัวของ Mobile Suit จะมีสีตาเป็นสีเหลืองนะครับในตอนนั้นยังไม่มีการกำหนดเนื้อเรื่องให้กับมันก็เลยให้ตามเป็นสีเหลืองมาตรฐานของตัว Mobile Suit Gundam ไปแต่ว่าหลังจากที่มีการกำหนดเนื้อเรื่องแล้วว่ามันเป็นตัวร้ายก็เลยถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นสีแดงเพื่อให้บ่งบอกว่ากูเป็นตัวร้ายนั่นเองครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการเปลี่ยนสีอีกโดยจะอยู่ในของเล่นกาชาปอง SD Gundam Full Color นะครับมีการเปลี่ยนสีตาของเครื่องให้กลายเป็นสีเขียวโอเค anime HIME ครั้งนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้าสวัสดีครับผม
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。